สวัสดีครับวันนี้จะพามารีวิว แคทนะครับ CAT320D2GC นะครับคันนี้นะครับ คันนี้เข้าใหม่นะคันนี้นะครับ เข้าใหม่หนึ่งคันนะ ราคา1,100,000 บาทนะครับเอกสารเล่มทะเบียนนะครับคันนี้ รถอยู่ราชบุรีนะครับอำเภอบางแพนะครับ เก็บงานให้ใหม่หมดแล้วนะครับก็ ติดฟิล์มล้างแอร์เช็คระบบนะครับ แล้วก็ ทำสีให้ใหม่นะครับ คันนี้ เป็นเครื่อง4สูบนะแคทคันนี้นะครับเป็นเครื่อง4สูบประหยัดน้ำมันนะ ใครหาแคทที่4สูบประหยัดน้ำมันมาดูคันนี้ได้นะ นี่ครับ เอกสารเล่มทะเบียนนะครับ เจ้าของเดิมเช็คศูนย์ตลอดนะครับเป็น รถบริษัทนะ โซ่ เปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับใบแท็กหนาๆเลยนะครับใบแท็กใหม่ๆเลยนะครับ ช่วงล่างสวยนะเฟรมสวยอยู่นะครับ ใครไม่ชอบ6สูบนะครับลองมาดูคันนี้ได้นะนานๆมีมาทีนะครับ ก็แคทตอนนี้ก็320ก็น่าจะเหลือ คันนี้คันหนึ่งแล้วก็อีกคันหนึ่งกำลังมาใหม่นะครับ คันนั้นเป็นตัวดีนะ คันนั้นเป็นดี นี่ครับ ระบบเซ็ตให้ใหม่หมดแล้วนะครับเก็บงานรั่วซึมนะครับของลงของเหลวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ roller ไม่มีแตกแน่นอนนะครับเอวแน่นนะ คันนี้ ใครหาแคท4สูบประหยัดน้ำมันนะ ลองดูคันนี้ได้นะครับราคาเบาๆครับ1,100,000 บาทนะครับ ดาวสัก500,000จัดไฟแนนซ์600,000ไม่ต้องใช้ของค้ำเลยนะครับนี่ โอ้ เดี๋ยวพามาดูช่วงล่างนะ เดี๋ยวพามาดูช่วงล่างนะครับนี่ เฟรม ประมาณนี้เลยนะครับเนี่ย เฟรมก็มีก่อนบ้างนะครับเนี่ยโซ่ ลิงหนานะครับนี่โซ่ใหม่ลิงหนานะครับ บูทไม่มีแตกนะ นี่ครับโซ่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว เราจะ ปัดนะครับ ปัดไอ้พวกนี้แล้วก็พ่นสีรองพื้นแล้วก็กันสนิมนะครับ แล้วก็ ทำให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวเก็บงานให้นะ ตอนนี้ก็เพิ่งทำสีเสร็จนะ เดี๋ยวเราจะ ปัดเฟรมนะครับ แล้วก็พ่นสีกันสนิม แล้วก็พ่นสีดำให้นะครับ เนี่ยเฟรมก็ประมาณนี้เลย มี ลอกรุ่นบ้างเนี่ยประมาณนี้ นี่ครับ แต่เราเริ่มไม่มีแตกนะ ให้ดูตามจริงเลยนะครับเนี่ยแต่โซ่ใหม่ใบแท็กหนานะ ใบแท็กหนาๆเลยนะครับ บูทครับ นี่ พุงกีก็เดี๋ยวใส่ฟันให้นะครับ เดี๋ยวทำฟันให้นะครับ อันนี้เป็นเหมือน คอลอกนะครับ สีก็ทำให้ใหม่ ทั้งคันนะครับ บูมอาร์มไม่มีร้าวแตก ไฟติดหมด แอร์เย็นแต่ดังนะครับ เฟรมก็เนี่ยครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะขัดพ่นไอ้พวกนี้ออกให้นะนี่เป็นสีเดิม เนี่ยเดี๋ยวจะขัดนะครับ แล้วก็ พ่นสีกันสนิมให้นะครับ นี่ ใบแท็กไอ้ sprocket หนาๆเลยนะ sprocket เจ้าไอ้บริษัทเขาเปลี่ยน พร้อมกับโซ่เลยนะครับ ใบแท็กก็หนาตึ๊บนะครับ ใบแท็กใหม่ๆเลยนะครับ รถมาบ้านไอ้บริษัทเดียวกันกับเจ้า คัน D2 คันนั้นนะครับ 1,100,000 บาทนะครับ เอกสารเล่มทะเบียนนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ระบบดีนะ ระบบดีเลยนะครับ กระจกยังอยู่ครบทุกอย่างนะครับ มีไฟนู่นด้วยไฟเลนด้วยนะครับ เนี่ยบิดตัวสบาย นะครับ บิดตัวพื้นปูนสบายเลยครับ ตัวเดินแรงมากนะ ดู ใครหาแก๊สสี่สูบไว้ใช้งานนะ ประหยัดน้ำมันนะ ลองดูได้นะคันนี้ นะครับ ซื้อสดลดได้นะครับลดได้ราคามาคุยกันมีไฟแนนซ์รองรับนะ มีไฟแนนซ์รองรับนะครับ เป็นไง
ระบบดีเยี่ยมเลยนะ
ระบบดีเยี่ยมภายในสวย เอา
เดินไหมเนี่ย
จะบอกฝนจะตกอีกแล้ว
เครื่องสี่สูบไหม
ใช่ไหม
โซ่แล้วเริ่มมีแต่โซ่หนาตึก
โซ่หนาเติบโซ่ใหม่เลย ใบแท็กหนาใบแท็กใหม่เลย
เลือกใหม่ได้ใช้หรือเปล่าเจ้าของ ไฟหน้าไฟตาติดแอร์เย็น
ไฟหน้าแอร์เย็นทุกอย่าง ครบ ฝนจะตกอีกแล้วโอ้ยรีวิวรถยังไม่เสร็จเลย ฝนจะตก ของดีมีน้อยนะใครช้าอดนะ ดูช่วงล่างอ่ะ ของดีมีน้อยนะใครช้าอดนะ ของดีอ่ะ ใช่ ดูปั๊มอ่ะ
ปั๊มไม่มีขยับ
ปั๊มไม่มีขยับเลยดู ดูหัวน็อตนะครับปั๊มไม่เคยแกะนะครับเจ้าของเช็คศูนย์ตลอดนะ ปั๊มแห้งๆเลยนะ แห้งกิ๊ก เป็นรถบริษัทก็ดีอย่างนี้ครับเช็คดี เช็คศูนย์ตลอดนะครับ เช็คระยะ เข้าศูนย์ ตลอดฝนตกอีกแล้วกำลังจะรีวิวรถเองโอ้ฝนจะรีบตกไปไหนเนี่ย ดู เอวสวิงแห้งๆเลยนะ เอวสวิงยังไม่ได้แกะเลยนะ เพิ่งทำสีเสร็จแต่สติ๊กเกอร์นะครับเดี๋ยวจะไปล้างทำความสะอาดให้ใหม่นะครับ โอ้ยฝนมาอีกแล้ว แอร์ control เครื่องสวยๆเลยนะอันนี้เป็นแค่ ฝุ่นที่พ่นสีนะ เนี่ย เครื่องไม่เคยแกะเลยนะ เครื่องสวยๆนะครับรับประกันได้เครื่องไม่เคยแกะเลยไม่มีไอเลย นี่ครับ เครื่องสวยมากนะ เสียงเครื่องนิ่มๆเลยนะครับ ใครหาไว้ใช้งานนะคันนี้ผมรับประกันเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ได้ไปเนี่ย ใช้ยาวๆนะครับ โอ้ย ฝนมาอีกแล้ว ซีลกระบอกก็ไม่มีรั่วซึมนะครับ เปลี่ยนให้แล้วนะครับ นี่ นี่นะครับ 320 D2GC นะ นี่ นะครับ 320 D2GC นี่ครับ ภายในเลี่ยมดู ภายในสะอาด เลี่ยมตาแอร์เย็นนะครับ เนี่ย ดูภายในสวยๆเลยนะ ดู เบาะแคทเบาะเดิมนะครับ ชั่วโมงนะครับ นี่ 10,786 ชั่วโมงนะครับ จอสั้น นะครับ นี่ เอยอันนี้มัน89นะครับ ไม่ใช่86 10,789นะ เนี่ย ชั่วโมง สวยๆนะครับ ใครหาไว้ใช้งานนะ ราคาเบาๆนะครับ 1 ล้าน แต่ดังแอร์เย็น ภายในครบนะครับ ภายในสวย เล่มทะเบียนนะครับ มีนะครับนี่ มีถังดับเพลิงให้ด้วยนะ สวยเลย ฟังแบตนะครับ กองกึ่งครบนะครับ1,100,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้นะ สนใจโทรสอบถามได้นะครับ 062 338 86 8 นะครับ รถอยู่ราชบุรีอำเภอบางแพนะครับสำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube เสี่ยนายแม็คโคซิ่งนะครับ ฝากกดไปกดติดตามเพจด้วยครับ เดี๋ยวผมจะลงรูปในเพจให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ